สวัสดีค่ะ โปปานนะคะจาก GOLF SPACE ACADEMY ค่ะ
ผมโค้ชป้อมครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ
การออกรอบครั้งแรก
การออกรอบครั้งแรกของนักกอล์ฟสมัครเล่นทั่วไปใช่ไหมคะว่าต้องมีการเตรียมพร้อมต้องมีการปฏิบัติอย่างไรบ้างใช่ไหมคะโค้ช
ใช่ใช่ ใช่ใช่
สำหรับท่านนักกอล์ฟทั่วไปนะคะหลังจากที่เราแบบได้ตีลูกกอล์ฟเนี่ยจนชำนาญแล้วนะคะจากสนามซ้อมสนามไดอะไรเงี้ยก็ก็คงมีแบบมีอาการเบื่อกันบ้าง
อยากอยาก
ใช่ไหมคะโค้ช
ก็ต้องมีอาการอยากออกรอบ
อยากออกรอบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น สิ่งแรกที่เราควรเตรียมตัวค่ะโค้ชก่อนที่เราจะออกรอบเนี่ยมันต้องมีการแบบเตรียมตัวเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเรื่องอุปกรณ์ก่อน
ค่ะอุปกรณ์
คุณต้องมีถุงกอล์ฟ
มีถุงกอล์ฟนะคะ
อ่าพอป่านอธิบายเลย
อ่า อันนี้คืออุปกรณ์กอล์ฟนะคะก็จะมีในเรื่องของถุงกอล์ฟนะคะในถุงกอล์ฟเนี่ยถ้าเกิดเป็นโดยทั่วไปในในระดับของการแข่งขันเนี่ยหนึ่งถุงเนี่ยเขาจะให้มีไม้ได้แค่สิบสี่อันใช่ไหมคะโค้ช
ใช่ใช่
นะคะก็จะมีในเรื่องของหัวไม้นะคะแล้วก็เหล็ก นะคะแล้วก็จะเป็นพวก
พัตเตอร์
พัตเตอร์ นะคะที่เราต้องใช้ในการออกรอบนะคะทีนี้ก็จะมีเรื่องของอะไรคะโค้ช
ในถุงกอล์ฟเราควรมีอะไรบ้าง
ในถุงกอล์ฟควรมีอะไรบ้างสิ่งแรกเลยถุงมือค่ะนะคะต้องมีถุงมือต้องมี
ลูกกอล์ฟ
ลูกกอล์ฟนะคะแล้วก็ต้องมีที
ทีอ่าใช่
ใช่เพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องใช้ในการออกรอบนะคะนอกจากอุปกรณ์แล้วโค้ช สิ่งต่อไปคืออะไรคะ
เครื่องแต่งกาย
เครื่องแต่งกายใช่ไหมคะกีฬากอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่เราต้องอยู่กลางแจ้ง
อืม
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องแต่งกายเนี่ยก็ต้องถ้าใครร้อนก็ต้องแบบ
ใช่
เป็นปกปิดมิดชิด
ต้อง ต้องรัดกุมมันมันมี กติกามารยาทของกอล์ฟอ่ะ
ยังไงคะ
เครื่องแต่งกายคือ
ยังไงคะ
หนึ่งเสื้อต้องเสื้อมีปก
เสื้อมีปกอย่างนี้นะคะ
ห้ามใส่กางเกงยีน
มีปก ห้ามใส่กางเกงยีน
เอาเสื้อไว้ในกางเกง
เอาเสื้อไว้ในกางเกงให้เรียบร้อยอย่างนี้เพื่อ
อ่านี่นี่ มารยาทไงมารยาท
อ๋อก็คือเพื่อ
ให้ ดูดูแล้วเรียบร้อย
อืมอาจจะด้วยเพื่อความกระฉับกระเฉงด้วยค่ะเพราะบางทีเวลาเราตีอย่างเงี้ยเวลาเราขึ้นไม้มันก็อาจจะมีแบบติดเสื้อได้ถ้าเราแบบไม่เอาซับไว้ข้างในให้เรียบร้อยนะคะโอเคแล้วมีในเรื่อง
อ่า ใช่ใช่ ถุงเท้ารองเท้ารองเท้าควรเป็นรองเท้ากอล์ฟ
ถุงเท้า อืมแล้วรองเท้ากอล์ฟกับรองเท้าทั่วไปแตกต่างกันไงคะโค้ช
ต่างรองเท้ากอล์ฟมันจะมีปุ่ม
มีปุ่ม
ที่ยึดพื้นแต่ก็มีมารยาทอีกเหมือนกันว่าห้ามใช้รองเท้าปุ่มตะปู
อื ม อื
ใช่ไหมฮะเพราะเวลาเดินเนี่ยขึ้นบนกรีนถ้าลากพื้นเนี่ยกรีนก็จะเสีย
มค่ะ อื
ใช่ไหม
มก็จะคือก็จะเป็นรอยรองเท้า
อ่า
นะคะซึ่งหลักๆอ่ะที่เขาต้องการให้เราใช้รองเท้ากอล์ฟอะเพราะว่ากีฬากอล์ฟเนี่ยค่ะเป็นกีฬาที่เราต้องใช้แรงเหวี่ยงใช่ไหมคะถ้าเกิดเราใส่รองเท้าธรรมดาที่มันไม่มีปุ่มยึดเกาะอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราแบบยืดลื่นได้พูดง่ายๆคือว่าเราไม่สามารถที่จะ
ใช่ใช่
ยึดกับพื้นได้ดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ในรองเท้าที่เราใช้ในการเล่นกอล์ฟเนี่ยจึงจำเป็นที่ต้องมีปุ่มเพื่อช่วยในการยึดเกาะให้แน่นขึ้นนะคะอ่ะทีนี้
ใช่ใช่ คราวนี้ก็มีต้องมีหมวกมีร่มเพราะบ้านเราแดดร้อนครีมกันแดดที่ใส่ปลอกแขนปลอกแขน
แดดมันร้อน ใช่ค่ะ อ๋อปลอกแขนค่ะครีมกันแดดนี่เราแบบทารอบเดียวได้ไหมคะ
อ่า ควรจะเก้าหลุมสักครั้งหนึ่ง
เอาเก้าหลุมสักครั้งแบบประหยัดไงคะโค้ชเอาแบบ
เก้าหลุมครั้งหนึ่ง
รอบเดียวเก้าหลุมครั้งหนึ่งก็คือหรือพูด
น่าจะดีกว่า
หรือพูดง่ายๆนะคะก็สองชั่วโมง
ใช่ใช่
แล้วก็ทาใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะเพื่อว่าช่วงนี้แดดเมืองไทยแรงด้วยนะคะ
ใช่ ใช่
แล้วนอกจากนั้นมีอะไรคะโค้ช
ก็
นี่ไงนี่ไงมีอะไรคะเห็นโค้ชใส่อยู่แว่นตากันแดด
แว่นตาแว่นตากันแดดนะ
ใช่เพราะ
กันลมกันแดด
กันลมกันแดดเพราะว่าเราต้องเจอแสงที่จ้านะคะแล้วก็ลมที่แรงๆนอกจากมีแว่นตานะคะแล้วก็มีครีมกันแดดนะคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะนักกอล์ฟต้องมีการพกผ้าขนหนูไปด้วยค่ะเพราะว่าเอาไว้อะไรคะเช็ดหน้าเช็ดมือเผื่อบางทีเหงื่อเราออกเยอะอย่างเงี้ยแล้วเราจับกิฟอย่างเงี้ย นะคะมันก็จะลื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราพกผ้าขนหนูไปด้วยเนี่ยเราจะสามารถเอาผ้าขนหนูเนี่ยมาเช็ดมือก็ได้ เช็ดกิฟก็ได้นะคะจะได้ทำให้แบบจับเหล็กจับกิฟได้กระชับขึ้นใช่ไหมคะโค้ช
ใช่
ใช่ผ้าขนหนูนี่ก็มีความสำคัญนะคะเพราะว่าเหงื่อเนี่ยค่ะมันจะออกตลอดเวลา
ครับ
นะคะ
คราวนี้ นักกอล์ฟที่ไปออกรอบครั้งแรกเนี่ย ควรจะรู้กฎระเบียบของการออกรอบ
อืมค่ะ
นิดหน่อยอย่างเช่น ต้องไปตรงเวลา
ค่ะสมมติว่า
แต่ถ้าให้ดีก็ควรจะไปก่อนสักหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าเราจะได้ไป
อืม
warm up ร่างกายก่อน
ค่ะ
นะครับ
อย่างเช่นเอ่อเรา book tee off ไว้แปดโมงเช้า
เราควรควรจะไปสักเจ็ดโมง
เราก็ ไปถึงสนามสักเจ็ดโมงเผื่อ warm up เผื่อเตรียมตัวเผื่อเตรียมความพร้อมต่างๆ
ครับ
นะคะเพราะว่าแปดโมงเราจะได้สตาร์ทเลย
อืม
นะคะนอกจากนั้นต้องมีอะไรอีกคะโค้ช
เอ่อ ค่ากินฟรี
โอ้อันนี้สำคัญมากเลยค่ะถ้าเกิดไม่มีค่ากินฟรีไม่เอาตังค์ไปตีไม่ได้แน่นอนค่ะ
ค่ากินฟรี
ใช่ค่ะ
ค่าแคดดี้ ถ้า ครั้งแรกอาจจะใช้รถกอล์ฟ
อ๋อค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คือค่าทิปแคดดี้
ค่าทิปแคดดี้นะคะ
ตามสมควร
ค่ะโอเคเพราะฉะนั้นนะคะในเมื่อเราเตรียมพร้อม กายพร้อมอุปกรณ์พร้อม
ใจพร้อม
ใจต้องพร้อมด้วยนะคะเราก็จะสามารถออกรอบได้อย่างมีความสุขแล้วก็สนุกสนานค่ะ